สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะเข้าสู่เกม Country World Puzzle Game นะคะ ซึ่งเป็นเกมที่เราเลือกที่จะมานำเสนอทุกคนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นไปพร้อมๆกันเลยเริ่มเลยค่ะ ค่ะพอเรานะคะเปิดเข้ามาในหน้าแรกนะคะ เราก็จะเจอเป็น หน้ากติกานะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็ได้อ่านว่าเกมเรามีกติกายังไงนะคะ แล้วก็มีการจับเวลากี่วินาทีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การให้คะแนนยังไงบ้างนะคะ เราไปเริ่มเล่นกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะพอกดเข้าเริ่มเกมไปนะคะ ก็จะเจอกับคำถามแรกนะคะ เราก็จะมีตัวอักษรให้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะทายว่าตัวอักษรนี้เนี่ยรวมกันจะเป็นประเทศอะไรเรามีคำใบ้เป็นธงให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ ให้ทุกคนตอบนี่ค่ะ ถ้าเกิดทุกคนตอบถูกนะคะเราก็จะขึ้นเป็นข้อมูลของประเทศนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้จุดกำเนิดเล็กๆน้อยๆของประเทศนั้นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ได้อ่านได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะถ้าเกิดทุกคนไม่รู้จริงๆ ถึงดูธงหรืออะไรรู้ไม่รู้เรามีคำใบ้ให้ค่ะ แค่ทุกคนนะคะ กดไปที่คำใบ้นะคะคำใบ้แรกก็จะโผล่ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไม่รู้อีกเนี่ยคำใบ้ที่สองก็จะโผล่ขึ้นมาค่ะ เริ่มนะคะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วทุกคนก็ลองกดคำตอบไปเลยค่ะ กดกดกด กดเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดตอบถูกนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้นะคะ เรามีข้อมูลให้ในทุกประเทศนะคะ ในทุกคำถามไม่ว่าจะตอบถูกตอบผิดนะคะ เราก็มีคำตอบแล้วก็มีข้อมูลให้ทุกคนอยู่ดีนะคะ ค่ะ และพอทุกคนนะคะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะได้รับความรู้นะคะ ได้รับสิ่งต่างๆนะคะ ได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากประเทศต่างๆที่เรานะคะ ได้ใส่มาให้ทุกคนอย่างครบถ้วนและเต็มที่ที่เราจะหากันมาได้นะคะ และเราก็จะมีการเก็บคะแนนนะคะ เมื่อเก็บคะแนนเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เป็นคะแนนรวมว่าเราอยู่ในแรงไหนคะแนนเต็มเท่าไหร่ค่ะ หรือถ้าทุกคนไม่พอใจนะคะทุกคนสามารถกดเล่นอีกครั้งเพื่อทดสอบใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและอย่าลืมไปเล่นเกมขอบคุณค่ะ